ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
พวกเขาทั้งหมดถูกฆ่าตาย รองประมุขของตระกูลเซี่ยมีสถานะสูงส่ง ดังนั้นเขาควรจะมีสิ่งของช่วยชีวิตที่พิเศษ แต่มันบ่งบอกว่าเซี่ยหยานได้ใช้สิ่งนั้น แต่เขาก็ยังถูกเจียงวู่เฉิงฆ่าตายในขณะที่ผู้บัญชาการหงอ่านข้อมูล เขาก็ไม่ได้ที่จะทอดถอนหายใจ ตระกูลเซี่ยถือว่าเป็นมหาอำนาจในถังแห่งตะวันออก แม้แต่ราชวงศ์ถังก็ยังรู้สึกหวาดกลัวต่อพวกเขา เจียงวู่เฉิงได้สังหารเซี่ยหยานมันแย่มากพอที่จะยั่วยุตระกูลเซี่ย อย่างไรก็ตามทั้งภูเขาโลหิตและอาชูราต้นกำเนิดของพวกเขานั้นชัดเจนแม้ว่าพวกเขาจะมีความขุ่นเคืองอย่างมากกับตระกูลเซี่ยและตงหยางแต่ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับพระราชวังหลัง ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นที่ยอมรับผู้บัญชาการหงตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับผู้สมัครทั้งสองอย่างถี่ถ้วน จากนั้นเขาก็ออกคำสั่งยอมรับภูเขาโลหิตและอาชูราผู้อาวุโสในชุดคลุมสีแดงที่เคยไปพบเจียงวู่เฉิงออกเดินทางไปรับชายทั้งสอง ร่างทั้งสามวิ่งข้ามท้องฟ้าสีคราม เจียงวู่เฉิงและอาชูราเดินตามผู้อาวุโสด้วยความคาดหวังที่สั่นหวังในจิตใจพวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับองครักษ์อินทรีโลหิตมาก่อน แต่พวกเขายังไม่เคยไปที่นั่นผู้อาวุโสในชุดคลุมสีแดงพาพวกเขาเข้าไปในป่าโบราณ พวกเขาข้ามผ่านม่านพลังหลายแห่งก่อนที่จะเห็นค่ายทหารขนาดใหญ่ที่สุดนี่คือฐานที่มั่นขององครักษ์อินทรีโลหิต แทนที่จะเป็นค่ายพวกเขาได้สร้างที่อยู่อาศัยและลานกว้างที่เต็มไปด้วยหญ้ามากมาย ในฐานที่มั่นขององครักษ์อินทรีโลหิต ทหารแต่ละคนมีคฤหาสน์หรือลานภายในของตัวเองผู้อาวุโสในชุดคลุมสีแดงร่อนลงบนพื้นพร้อมกับเจียงวู่เฉิงและอาชูรา นี่คือตราประจำตัวของพวกเจ้า ผู้อาวุโสชุดคลุมแดงยื่นตราทองแดงให้กับพวกเขา ตราทองแดงถูกสลักด้วยนกอินทรีโลหิตที่เหมือนจริงพวกมันดูมีอำนาจและครอบงำอย่างมาก ตรานี้ได้รับรองตัวตนของเจ้าในฐานะองครักษ์อินทรีโลหิต แต่ถ้ามันไม่สำคัญอย่างยิ่งอย่าเปิดเผยตัวตนของเจ้าในขณะที่ทำภารกิจด้านนอก เข้าใจหรือไม่ ผู้อาวุโสกล่าวเข้าใจแล้ว เจียงวู่เฉิงและอาชูราต่างก็พยักหน้า พวกเขารับตราอย่างรวดเร็วจากนั้นก็ใช้เลือดเพื่อทำพันธสัญญากับมัน เจ้าทั้งสองเพิ่งเข้าร่วมองครักษ์ ดังนั้นข้าจะแนะนำสั้นเกี่ยวกับหน่วยของพวกเรา ผู้อาวุโสในชุดคลุมสีแดงเริ่มพูดถึงเรื่องนี้ในขณะที่เขาเดินไปพร้อมกับผู้มาใหม่ เนื่องจากเจ้าทั้งคู่มาจากราชองครักษ์เจ้าคงเคยได้ยินเกี่ยวกับหน่วยอินทรีโลหิตมามาก ดังนั้นข้าจึงไม่จำเป็นต้องพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่หน่วยอินทรีโลหิตต้องรับผิดชอบ ข้าอยากจะบอกเจ้าเกี่ยวกับกฎบางอย่างก่อนอื่นหน่วยอินทรีโลหิตมีลำดับชั้นที่เข้มงวด หน่วยอินทรีโลหิตถูกแบ่งออกเป็น3ระดับ1กรงเล็บ2กรงเล็บและ3กรงเล็บกรงเล็บที่มากขึ้นหมายถึงระดับที่สูงขึ้นดังนั้นองครักษ์อินทรีโลหิต3กรงเล็บจึงอยู่ในอับสูงสุดในบรรดาหน่วยของเรา จาก1กรงเล็บไปสู่3กรงเล็บเจียงวู่เฉิงรู้สึกประหลาดใจ เมื่อเขายังอยู่ในโลกโบราณมีองครักษ์มังกรทองในราชวงศ์เทียนซ่งซึ่งพวกเขาก็มียศเป็นกรงเล็บอย่างไรก็ตามองครักษ์อินทรีโลหิตและองครักษ์มังกรทองนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ผู้อาวุโสกล่าวต่อว่าเจ้าเพิ่งเข้าร่วมและยังไม่ได้รับภารกิจใดๆดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เจ้าทั้งคู่จะเป็นองครักษ์อินทรีโลหิต1กรงเล็บในอนาคตเมื่อเจ้ารับภารกิจมากพอและมีความสำเร็จในการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมเจ้าจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นอินทรีโลหิต2กรงเล็บนอกจากนี้องครักษ์อินทรีโลหิตยังเป็นของราชองครักษ์แต่งานของเรานั้นแตกต่างไปโดยสิ้นเชิง องครักษ์อินทรีโลหิตเป็นไพ่ตายของพระราชวัง ดังนั้นเราจึงมีความสำคัญมากกว่าองครักษ์มังกรทั่วไป องครักษ์อินทรีโลหิตแต่ละคนจะได้รับการบ่มเพาะที่ดีที่สุดจากพระราชวัง นอกจากสิทธิพิเศษแล้วเจ้ายังสามารถเพลิดเพลินกับการปฏิบัติที่พิเศษ3ประเภทหลังจากเข้าร่วมหน่วยราชองครักษ์อินทรีโลหิตการปฏิบัติที่พิเศษ3อย่าง เจียงวู่เฉิงคิดด้วยความคาดหวัง อย่างแรกคือชุดเกราะอินทรีโลหิต ผู้อาวุโสในชุดแดงกล่าวขณะที่โบกมือ ชุดเกราะสีแดงเข้ม2ชุดปักลายอินทรีโลหิตปรากฏอยู่ตรงหน้าพวกเขา เกราะเจียงวู่เฉิงขมวดคิ้ว ชุดเกราะถือเป็นการได้รับการปฏิบัติแบบพิเศษ ก่อนอื่นเจ้าลองทำพันธสัญญากับมันแล้วค่อยใส่ ผู้อาวุโสไม่ได้อธิบายอะไรมาก เจียงวู่เฉิงและอาชูราทำตามคำสั่งของเขาโดยไม่ลังเล หลังจากทำพันธสัญญาแล้วเจียงวู่เฉิงก็รับรู้ถึงความผิดปกติของมันทันที นี่มัน เจียงวู่เฉิงสวมชุดเกราะอินทรีโลหิตของเขาและรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าชุดเกราะนี้มีความสามารถในการป้องกันที่น่าทึ่งมันดีกว่าเกราะมังกรทองที่เขาได้รับจากราชองครักษ์ ชุดเกราะนี้ไม่เพียงแต่มีประโยชน์ในการป้องกันเท่านั้น แต่ยังช่วยเพิ่มพลังโจมตีอีกด้วย เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เจียงวู่เฉิงก็กำหมัดขวาของเขา แรงระเบิดถูกส่งออกมาจากชุดเกราะเห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของดีขึ้นเป็นไปได้อย่างไรเจียงวู่เฉิงคิดด้วยความตกใจชุดเกราะที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีได้จริงหรือไม่น่าแปลกใจที่ชุดเกราะจะมีความสามารถในการป้องกันชุดเกราะระดับสูงมากสามารถมีพลังป้องกันที่ท้าทายสวรรค์ได้อย่างไรก็ตามเจียงวู่เฉิงไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าชุดเกราะสามารถช่วยเพิ่มพลังโจมตีได้ดูเหมือนว่าเจ้าทั้งคู่จะรู้สึกถึงมันได้ผู้อาวุโสยิ้มเมื่อเห็นความตกใจของพวกเขาเหตุผลที่ชุดเกราะอินทรีโลหิตถือเป็นหนึ่งในสามสิ่งที่ยอดเยี่ยมคือไม่เพียงแค่มีความสามารถในการป้องกันที่ทรงพลังแต่มันยังช่วยเพิ่มพลังในการโจมตีของเจ้าของอีกด้วยมีเพียงราชวงศ์ของถังแห่งตะวันออกเท่านั้นที่มีชุดเกราะอินทรีโลหิตเกราะแต่ละชิ้นได้รับการปรับปรุงเป็นพิเศษด้วยราคามหาศาลเมื่อเจ้าเริ่มการโจมตีพลังภายในจะเปิดการใช้งานเพื่อปรับปรุงพลังโจมตีของเจ้าอย่างมาก แน่นอนว่าเจ้าทั้งคู่เป็นองครักษ์อินทรีโลหิตหนึ่งกรงเล็บและสิ่งที่เจ้าได้รับคือเกราะระดับหนึ่งหากเจ้าก้าวไปสู่องครักษ์อินทรีโลหิตสองกรงเล็บหรือสามกรงเล็บเจ้าจะได้รับชุดเกราะระดับสองหรือสามจากนั้นพลังโจมตีของเจ้าก็จะเพิ่มมากขึ้นจากสิ่งที่ข้าเข้าใจชุดเกราะระดับ3สามารถช่วยเพิ่มพลังในการโจมตีของคนได้ถึง2เท่า2เท่าเจียงวู่เฉิงและอาชูราตกตะลึงพวกเขาไม่รู้ว่าชุดเกราะระดับ3นั้นแข็งแกร่งเพียงใดแต่ตอนนี้เพียงแค่สวมใส่ชุดเกราะระดับหนึ่งพวกเขาก็รู้สึกได้ว่าความแข็งแกร่งของพวกเขาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดผู้อาวุโสชุดแดงกล่าวมีเพียงหน่วยอินทรีโลหิตเท่านั้นที่จะมีเกราะอินทรีโลหิตเกราะหนึ่งตัวนั้นมีข้อจำกัดอนุญาตให้ผู้คนทำพันธสัญญาได้เพียงคนเดียวกล่าวคือแม้ว่าบุคคลภายนอกจะสังหารคนของหน่วยอินทรีโลหิตและได้รับเกราะอินทรีโลหิตพวกเขาก็จะไม่สามารถทำพันธสัญญากับมันได้อีกมันไม่มีประโยชน์สำหรับพวกเขา โอ้เจียงวู่เฉิงและอาชูรามองหน้ากับด้วยความประหลาดใจตอนนี้ข้าจะพาเจ้าไปที่ห้องสมบัติขององครักษ์อินทรีโลหิตซึ่งมันคือการปฏิบัติที่พิเศษอย่างที่สองผู้อาวุโสกล่าวหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็มาถึงหน้าหอแห่งหนึ่งหอนี้ดูธรรมดาแต่มันกลับได้รับการคุ้มครองอย่างแน่นหนามันมีสมบัติล้ำค่ามากมายในห้องสมบัติราชองครักษ์เองก็มีห้องสมบัติเช่นกัน แต่มันเทียบไม่ได้กับของเรา สมบัติมากมายในห้องสมบัติเป็นของสะสมของพระราชวัง สำหรับคุณภาพของสมบัติมีเพียงไม่กี่แห่งในโลกอนันต์ที่สามารถเทียบกับห้องสมบัตินี้ได้ ลองเข้าไปดูสิ ผู้อาวุโสกล่าวเจียงวู่เฉิงและอาชูราก้าวเข้าไปในศาลาโดยไม่ลังเล อย่างไรก็ตามในแวบแรกเจียงวู่เฉิงไม่เห็นสมบัติใดๆสิ่งที่เขาเห็นคือความมืดมิดในขณะที่เขาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้จู่ๆก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้นภูเขาโลหิตข้าคือจิตวิญญาณของห้องสมบัติที่นี่มีสมบัติมากมายนับไม่ถ้วน เจ้าสามารถบอกข้าได้ว่าต้องการสิ่งใดและข้าจะให้รายการสมบัติที่ตรงตามความต้องการของเจ้า เสียงนั้นฟังเหมือนเสียงทารกวิญญาณ เจียงวู่เฉิงรู้สึกประหลาดใจ เขาไม่ได้คาดหวังว่าห้องสมบัติจะเป็นสมบัติที่มีสติปัญญา เจียงวู่เฉิงถาม ข้าอยากรู้ว่าเราจะแลกเปลี่ยนสมบัติอย่างไร อัญมณีศักดิ์สิทธิ์เจ้าสามารถใช้อัญมณีศักดิ์สิทธิ์ได้ แต่มูลค่าจะสูงขึ้นมากในกรณีปกติสมบัติในห้องแห่งนี้จะถูกแลกเปลี่ยนด้วยคะแนน ซึ่งสามารถหาได้จากการทำภารกิจให้สำเร็จเจ้าเพิ่งจะเข้าสู่หน่วยอินทรีย์โลหิตและยังไม่ได้รับภารกิจใดๆดังนั้นระดับคะแนนในปัจจุบันของเจ้าจึงเป็นศูนย์ เจ้าสามารถจ่ายได้ด้วยอัญมณีศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น วิญญาณห้องสมบัติตอบเจียงวู่เฉิงยักไหล่และพูดขึ้น ข้าต้องการสมบัติหรือทักษะลับที่สามารถปิดบังออร่าของข้าได้เพื่อให้แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ที่ทรงพลังหรือปรมาจารย์เต๋าก็ไม่สามารถมองเห็นระดับการบ่มเพาะที่แท้จริงของข้าได้ เจียงวู่เฉิงเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์แต่เขาทรงอย่างมากหากความแข็งแกร่งของเขาระเบิดออกมา เขานั้นแข็งแกร่งเพียงพอที่จะท้าทายผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ขั้นที่6 นอกจากนี้เขายังอยู่ห่างจากการคอขวด ดังนั้นเขาจะแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตสำหรับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ที่มีความแข็งแกร่งเช่นนี้นั้นน่าเหลือเชื่ออย่างมาก เซี่ยหยานได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งในโลกอนันต์แต่ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขาแทบจะไปไม่ถึงขอบเขตอนันต์ขั้นที่5 ซึ่งเขาอ่อนแอกว่าเจียงวู่เฉิง การมีพลังเป็นสิ่งที่ดีอย่างไรก็ตามเจียงวู่เฉิงแข็งแกร่งอย่างมากจนอาจดึงดูดความสนใจของผู้เชี่ยวชาญคนอื่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หรือแม้แต่ตกเป็นเป้าของคนที่ชั่วร้าย ดังนั้นเขาจึงต้องการสมบัติหรือทักษะลับที่ปิดบังออร่าของเขาได้อย่างสมบูรณ์มีสมบัติอยู่5อย่างที่ตรงตามความต้องการของเจ้า นี่คือรายชื่อสมบัติทั้ง5พร้อมกับข้อมูลโดยละเอียด เสียงวิญญาณของห้องสมบัติดังขึ้นในจิตใจของเขา ก่อนที่ลำแสงจะพุ่งมาหาเขา รายการสมบัติปรากฏขึ้นในมือของเขา เจียงวู่เฉิงอ่านมันทันทีสมบัติทั้งห้าประกอบไปด้วยเครื่องมือเวทมนต์ที่ถูกสร้างขึ้นพิเศษ3ชิ้นและทักษะลับระดับสูงอีก2ชนิดเยี่ยมสมบัติทั้งห้าสามารถปิดบังขอบเขตการบ่มเพาะได้จริงๆ เจียงวู่เฉิงคิดด้วยความยินดีในดวงตาของเขา ทักษะลับนี้ดีอย่างมาก มันมีราคาต่ำสุดในบรรดาสมบัติทั้งห้าและค่อนข้างง่ายสำหรับการเรียนรู้แต่มันสามารถตบตาปรมาจารย์เต๋าธรรมดาได้มากที่สุดเท่านั้น ผู้เชี่ยวชาญที่ทรงมากขึ้นจะมองผ่านมันได้ เจียงวู่เฉิงส่ายหัวเล็กน้อยและเริ่มอ่านข้อมูลสมบัติชิ้นที่สองสมบัติชิ้นนี้มีหน้าที่เหมือนกับสมบัติชิ้นแรก เจียงวู่เฉิงตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับสมบัติ3ชิ้นแรก แต่เขายังไม่พอใจเมื่อเขาเห็นสมบัติชิ้นที่4ดวงตาของเขาก็ส่องประกายอันที่สี่ถูกเรียกว่ากระจกหยินหยาง มันสามารถเปลี่ยนออร่าของเจ้าของได้ เช่นออร่าพลังวิญญาณหรือออร่าสายเลือด มันสามารถช่วยให้ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ปลอมตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ได้รับความเหลือจากกระจกหยินหยาง ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์สามารถปลอมตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากการปลอมตัวแม้แต่ปรมาจารย์เต๋าระดับสูงก็ไม่สามารถมองผ่านมันได้หากว่าเขาไม่ได้ตรวจสอบอย่างรอบคอบ การเปลี่ยนแปลงออร่าอย่างสมบูรณ์ เจียงวู่เฉิงรู้สึกยินดี กระจกหยินหยางไม่เพียงแต่ปิดบังระดับการบ่มเพาะของเขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสายเลือดของเขาด้วยเมื่อเขากลายเป็นเทพโบราณเขาต้องเปิดใช้พลังของสายเลือดมันได้สร้างออร่าสายเลือดที่หนาแน่นซึ่งคนอื่นสามารถจดจำได้อย่างง่ายดายด้วยกระจกหยินหยางสายเลือดเทพโบราณของเขาจะไม่ถูกเปิดเผยแม้แต่ปรมาจารย์เต๋าขั้นสูงสุดก็ไม่สามารถมองผ่านมันได้ หากว่าพวกเขาไม่มองอย่างตั้งใจ เจียงวู่เฉิงกำมือแน่น เขามองดูคะแนนที่ต้องการ 10,000 คะแนน แพงเกินไป เจียงวู่เฉิงสูดลมหายใจเข้าสมบัติที่แพงที่สุดใน3ชิ้นแรกมีมูลค่าเพียง 2,000 คะแนน อย่างไรก็ตามกระจกหยินหยางต้องการถึง 10,000 คะแนนข้าต้องจ่ายด้วยอัญมณีศักดิ์สิทธิ์กี่เม็ดเขาถามเจ้าสามารถแลกเปลี่ยนอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ 10,000 ชิ้นเป็น1แต้ม สำหรับ 10,000 คะแนนเจ้าต้องใช้อัญมณีศักดิ์สิทธิ์100 ล้านเม็ด วิญญาณห้องสมบัติตอบ 100 ล้าน เจียงวู่เฉิงแตะจมูกของเขาอัญมณีศักดิ์สิทธิ์100 ล้านเม็ดไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย เจียงวู่เฉิงเห็นได้ชัดว่ากระจกหยินหยางนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเขา เขาหายใจเข้าลึกๆก่อนจะพยักหน้าอย่างเคร่งขรึม อัญมณีศักดิ์สิทธิ์100 ล้านเม็ด ข้าต้องการกระจกหยินหยาง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ